โอเคครับผมสวัสดีปีใหม่ FC เชฟดุ๋ยสายล่าทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเชฟดุ๋ยสายล่า ก็วันนี้ไม่ได้ไปตกปลานะครับ ก็เนื่องจากว่าทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับ มีแค่วันเดียวนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกหมายตกปลานะครับ ก็วันนี้พอมีเวลาครับ ก็เลย เอาเทคนิควิธีการความรู้ การผูกเบ็ด การเข้าชุดปลายสายทำยังไงนะครับ ก็เทคนิควิธีการ การผูกเบ็ดก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ไปตกปลานะครับไม่มีเวลาก็เลยหาอะไรที่เป็น ความรู้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอย่างนี้นะครับ ก็เป็นดวงเบ็ดทั้งหมดเลยนะครับ ของเชฟดุ๋ยสายล่า วันนี้นั่งผูกเบ็ดนะครับ ไม่ได้ไปตกปลานั่งผูกเบ็ด ก็เลยนึกคอนเทนต์ขึ้นมา ก็อยากจะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับ กับการเข้าชุดปลายสายผูกชุดปลายสายนะครับ เบ็ดก็ในที่นี้ผมก็จะผูกเบ็ดเบอร์ 0.3 นะครับสำหรับตกปลานิลนะครับเชฟดุ๋ยทริปล่าสุดที่ไปแม่ลำพันมานะครับ ก็ใช้เบ็ด 0.3 นะครับท่านผู้ชม ก็บางหมายก็ใช้เบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 0.8 0.5 0.3 นะครับ แล้วแต่หมายนะครับท่านผู้ชม ก็หมายไหนปลาเขี้ยว เราก็ต้องลดขนาดของดวงเบ็ดลงมานะครับ ก็นั่งผูกไป3ตัวชุดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็นึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยครับ เทคนิควิธีการนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นดวงเบ็ด 0.3 นะครับท่านผู้ชม ก็ที่ผมผูกไว้แล้วนะครับ ที่ไปตกแม่ลำพันธ์สุโขทัยนะครับปลานิลไซส์โล 1 โล 2 โล 5 โล 6 ก็ใช้เบ็ดเบอร์ 0.3 นี่ครับ เนื่องจากว่าปลาค่อนข้างกินระแวงนะครับเขี้ยวมากครับปลานิลเป็นปลานิลเป็นปลาไซส์นะครับ ไซส์โลกว่า ก็กลับมาก็มานั่งผูกเบ็ด ก็อยากจะนำเสนอชุดปลายสายนะครับ เหยื่อนะครับ เหยื่อเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบหนึ่งนะครับ เพียงแค่ 50% นะครับ ที่เหลือจะเป็นชุดปลายสายนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราตกปลาเราก็จะเน้นแต่เหยื่ออย่างเดียวนะครับ ชุดปลายสายเทคนิควิธีการตีเบ็ดทุกอย่างนะครับ มันก็จะรวมอยู่ด้วยกันเป็นองค์ประกอบนะครับ ของการตกปลานะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่เหยื่อนะครับ วันนี้เชฟดุ๋ยจะมานำเสนอแค่ชุดปลายสายก่อนนะครับ ก็ ปลายสายเชฟดุ๋ยก็จะมีแค่นี้นะครับ ชุด รวงเบ็ดนะครับ แล้วก็ตะกร้อวิ่ง ตะกร้อวิ่งจะเป็นตะกร้อวิ่งไส้สีขาวนะครับ เนื่องจากว่ารูไส้จะ รูจะใหญ่นิดนึงนะครับ ขนาด 2.5 เซน 3 เซนประมาณนี้ครับตะกร้อตกปลานิล การผูกเข้าเบ็ดก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นตะกั่วครับ จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ชุดปลายสายของเชฟดุ๋ยสายล่า ก็โอเคครับผม การผูกเบ็ดความยาว อะไรเดี๋ยวผม จะผูกให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่นะครับ PE ที่ผมใช้ผูกเป็น PE 0.6 นะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจเห็นว่านี่ PE 0.6 นะครับ เล็กมากเลยนะครับ ปกติ บางคนเขาก็จะใช้ PE 1 PE 0.8 นะครับ แต่ผมใช้ PE 0.6 นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ยี่ห้อก็ไม่เน้นครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ขอให้เหนียวไว้ก่อน เรา ก็ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเชฟดุ๋ยจะ ผูกเบ็ดเบอร์ 0.3 นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ ใครทราบแล้วบอกผมด้วยนะครับ แต่แข็งอยู่ครับ ใช้งานได้ สบายๆครับกับปลานิล นะครับ 0.3 นะครับท่านผู้ชม 2 ตัวแล้วก็นี่ครับเป็น ลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนเบอร์ 8 นี่นะครับ ลูกหมุนเบอร์ 8 หมุนถังนะครับ เชฟดุ๋ยจะซื้อมาเป็นกล่องอย่างนี้เลย น่าจะประมาณกี่ร้อยตัวไม่รู้200 ตัวหรือเปล่า ก็ซื้อมาไว้ งานปลานิลครับ นี่นะครับเล็กๆสำหรับตกปลานิลนะครับ เทคนิควิธีการทำชุดปลายสายนะครับท่านผู้ชม ตะกร้อวิ่งตะกั่วก็ ตะกร้อวิ่ง2 เซนครึ่ง 3 เซนนะครับ ตะกั่วก็ 20 กรัมนะครับ ส่วนตัวเบ็ดเดี๋ยวผูกให้ท่านผู้ชม ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะผูกนะครับ ผูก ไม่จำเป็นต้อง ทำแบบผมก็ได้ครับ ผูกแบบท่านผู้ชมผูกถนัดเลยครับ ส่วนผมถนัดแบบนี้นะครับ ผมก็จะผูก นี่นะครับ จะผูก 2 ตัวนะครับเบ็ด ในบางครั้งนะครับ การตกปลา ไม่จะเป็นแค่เหยื่อ จะต้องเหยื่อดีเหยื่อเทพนะครับ จริงๆเหยื่ออะไรปลาก็กินนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง ชุดปลายสายเราต้องเนียนต้องดีเหยื่อแนะนำให้ ที่เหยื่อท่านผู้ชม ชอบนั่นแหละครับตัวไหนที่คิดว่าโอเคปลากินก็เอาตัวนั้นเลยครับปั่นให้ละเอียดที่สุด แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ3 คืนครับ แล้วค่อยไปตกครับสำหรับปลานิล ย้ำนะครับ ปลานิลกินเหยื่อฝุ่นนะครับปั่นให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชม บางนาบางท่านปั่นเสร็จเอาไปตากให้แห้งเลยนะครับก็มีนะครับ ก็ไปตากแดดผึ่งแดดไว้ให้แห้งเพื่อให้มันเป็นฝุ่นนะครับ ก็ แล้วแต่ ส่วนผมก็คือปั่นละเอียดเสร็จปุ๊บผมก็ ใส่ถุงมัดปากใส่ถังทิ้งไว้เลย3 คืน แล้วผมก็ไปตกเลย แต่บางคนก็เอาไปตากแดดไว้เพื่อให้มันเป็นเหยื่อฝุ่นตากแดดให้แห้งแล้วค่อยเอาไปใส่ถัง นะครับ เอามาผึ่งให้เย็นก่อนครับตากแห้งแล้วก็เอามาผึ่งให้เย็นแล้วก็เอาไปใส่ถัง ใส่ถุงใส่ถังทิ้งไว้3 คืนเหมือนกันครับ อันนี้ผม ผูกเบ็ด 0.3 นะครับท่านผู้ชมผมก็จะ ใช้ปากในการผูกนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะครับ นะเด็กมือใหม่ไม่แนะนำนะครับ นี่นะครับ เบ็ด2 ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็ งานก็ไม่ได้ทำวันนี้หยุด1 วันก็เลยถือโอกาส นำความรู้เทคนิควิธีการที่เชฟดุ๋ย ตกเป็นประจำมานะครับทำผูกใช้เป็นประจำมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนี่นะครับลูกหมุนเบอร์8 PE 0.6 เบ็ด 0.3 โอเคครับท่านผู้ชม ลูกหมุน เบอร์8นะครับ PE ที่ใช้ผูกเป็น PE 0.6 ตัวเบ็ด 0.3 ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับไม่รู้จักยี่ห้อเลยครับ ก็โอเคครับผม1 ตัวเสร็จไปแล้ว E ที่ ชุดปลายสายที่ผมใช้ตกปลานิลเนี่ยผมจะใช้เบ็ด2 ดวงนะครับท่านผู้ชม อันนี้เสร็จไป1 ดวงแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรตายตัวครับสำหรับการตกปลา พลิกแพลงไปเรื่อยครับ สำหรับปลากินเขี้ยวนะครับ 0.3 นะครับ ไม่แนะนำให้โหลดดวงเบ็ด ถ้าเกิดว่าหมายนั้นอุปสรรคเยอะ หรือปลาที่มีค่อนข้าง มีตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ พวกยี่สก พวกปลากาพวกสวายอย่างนี้ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ตัวแน่นอนครับ แต่สำหรับปลานิลแล้ว หมายธรรมชาติแล้วไม่ตัวนึงไม่เกิน2 โลหรอกครับต่อตัวแล้วปลานิลเป็นปลาที่กินแล้วลอยขึ้นมาเลย พอวัดปุ๊บ หัวก็จะสะบัด ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ลอยขึ้นน้ำมานะครับ เราก็สามารถใช้โหลดดวงเบ็ดได้นะครับ ยิ่งปลากินระแวงเราก็โหลดดวงเบ็ดลงมาหา นะครับยิ่งหมายไหนที่ปลากินไม่ระแวงเราก็ ดวงเบ็ดเราไม่จำเป็นต้องโหลดครับ นะครับ แล้วก็ผูกเสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับกับการตกปลา ขอแค่เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าเหยื่อดีอย่างเดียว เหยื่อดีตกปลาไม่ได้ตัวก็มีนะครับท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ เทคนิควิธีการชุดปลายสาย การตีเหยื่อการกองเหยื่อ ลูกขยันนะครับ นี่นะครับ เราจะผูกตัวที่2นะครับ ความยาวชิ่งเดี๋ยวผมผูกเสร็จเดี๋ยวผมจะ วัดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ชิ่งระหว่างดวงเบ็ดกับลูกหมุนนะฮะ ผมก็จะใช้ปากเลยนะครับในการผูกเบ็ดเพราะผมมีแค่2มือครับมือที่3ผมไม่มี ชิ่งผมจะ ใช้ชิ่งสั้นนะครับแล้วก็วิ่งชิ่งสั้นนะครับ นี่ครับนี่เสร็จแล้วนะครับ2ดวง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการ อีกอย่างหนึ่งนะครับทำยังไง เวลาเราวัดปลาปลากินเบ็ดเราวัดปลา ปลานิลเป็นปลาที่ปากปลานิลปลาปากบางนะครับ วัดแล้วชอบหลุดง่ายนะครับ กิน10ตัว วัดติดปาก ติดปากหรือว่าได้ตัวแค่ 2-3 ตัวอย่างเงี้ยครับ ก็ผมจะมา แก้วิธีการอาการนี้นะครับซึ่งไม่มีนักตกปลาคนไหนแนะนำนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเผื่อเกิดว่า หมายนั้นผิดคิว ปลาใหญ่เข้าเราก็ไม่ได้ตัวนะครับก็อันนี้ผมมาแนะนำเลยเฉพาะปลานิลนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะแต่งคมเบ็ดนะครับ นี่นะครับนะคมเบ็ดของเราอ่ะ มันจะมี องศาที่เอียงใช่ไหมครับถ้าเราตั้งคมเบ็ดขึ้นมามันก็จะเอียงนิดหน่อยนะครับทีนี้ การที่เอียงนิดหน่อยคือ มันจะกวกเนื้อปากปลาได้เวลามันกวกเอาเนื้อปากปลามันจะได้นิดเดียวครับท่านผู้ชม ทีนี้ผมก็จะมาแต่งคมเบ็ดนะครับโดยการใช้คีมบิดปลายเบ็ดนะครับ ให้องศา เอียงเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันกวกเอาเนื้อปากปลา ได้มากที่สุดนะครับ แล้วพอกวกเอาเนื้อปากได้มากสุดมันก็จะไม่ค่อยหลุดนะครับ โอเคครับผมนี่ ผมก็จะแต่งคมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ อย่างนี้เลยนะครับเราก็บิด ดวงเบ็ดครับ บิดให้องศามันเพี้ยนครับ องศาคมเบ็ดมันก็จะเอียง นี่นะครับไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับองศาคมเบ็ดก็จะเอียง ก็ เราก็บิดทุกตัวเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ระดับเซียนๆเขาก็ทำอย่างนี้กันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ยังไม่เอียงพอนะครับ โอเคครับผม นี่นะครับสำหรับการตกปลานิลนะครับ ผูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟดุ๋ยสายล่าด้วยนะครับแล้ว EP ต่อไปเชฟดุ๋ยก็จะมาบอกเทคนิค อย่างอื่นอีกนะครับไม่ใช่แค่ชุดปลายสายนะครับอาจจะเป็นเหยื่ออาจจะเป็นการเข้าหมายตีเหยื่อตีเบ็ดนะครับโอเคครับผมก็ เดี๋ยวเชฟดุ๋ยจะมาวัดความยาวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่ายาวกี่เซนนะครับ นี่นะครับ นี่เตรียมสายวัดมาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม กี่เซนครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม6 เซนนะครับท่านผู้ชม รวมความยาวรวม ลูกหมุนตัวเบ็ดแล้วนะครับจะอยู่ที่6 เซนนะครับท่านผู้ชม6 เซน ก็มัดเสร็จก็จะความยาวประมาณนี้นะครับ ก็เบ็ด 0.3 PE 0.6 นะครับแล้วก็ลูกหมุนเบอร์ 8 โอเคครับผมนี่เป็นชุดปลายสายที่เชฟดุ๋ยใช้ตกปลานิลล่าสุดที่อ่างแม่ลำพันธ์นะครับ ก็ได้พอสมควรนะครับนี่ ก็ ที่เราแต่งคมเบ็ดเพราะว่าเราจะให้ เกี่ยวปากปลาได้เยอะที่สุดนะครับเวลาปลากินระแวง ตัวเบ็ดเล็ก วงสวิงเล็กเกี่ยวเนื้อปากปลาได้เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับก็เลยต้องแต่งคมเบ็ดนะครับบิดปลายเบ็ดนิดหน่อยนะครับบิดให้องศามันเอียงนะครับ ตัวปลายคมเบ็ดนะครับ ก็เทคนิคนี้ไม่ได้บอกใคร นะครับก็เพิ่งจะ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าก็วันนี้แล้วครับก็ ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มี ยังไงแล้วก็ฝากท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้เชฟดุ๋ยสายล่าด้วยนะครับ ก็ ระดับเซียนๆเขาก็ใช้แบบนี้กันนะครับ ก็เลยมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็มีประโยชน์มากน้อยเพียงไรก็ต้องฝากท่านผู้ชม นำไปใช้แล้วครับ ก็ยังไงแล้วก็ ถึงเวลาจากลาลาจากท่านผู้ชมแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วคลิปหน้าผมก็จะมานำเสนอ เทคนิควิธีการใหม่ ๆ ของผมนะครับในการตกปลา ไม่ว่าจะเป็นปลากาปลาสวายปลายี่สกปลานวลจันทร์ปลาใหญ่ ๆ ก็จะมานำเสนออีกรอบต่อไปนะครับรอบนี้ก็ต้องขอ จากลาท่านผู้ชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงแล้ว ต้องขอจากลาแล้วครับท่านผู้ชมก็ฝากให้ท่านผู้ชมนำเทคนิคนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ